อันนี้เราก็จะกำลังจะไปดูพันธุ์ปลา มาปล่อยปลากันในตอนเย็นนะครับ กำลังเดินทาง
ลูกค้าสะดวกรับโปรสองกล่องนะคะ
อันนี้ก็เดินทางมาต่างจังหวัด ได้หลายวันหน่อย ช่วงนี้ก็จะมีโอกาสลาพักร้อน พักผ่อนต่างจังหวัด อากาศตอนเช้าๆก็จะสบายสบาย ซึ่งมันก็จะเป็นวิถีชีวิตของคนบ้านนอก เราก็อยู่ในตึกมาเป็นเวลา 20 กว่าปี ใช้ชีวิตตื่นเช้ามา เจอห้องสี่เหลี่ยม ก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ไม่ค่อยได้สูดอากาศ อันนี้มาอยู่ต่างจังหวัด ตามวิถีชาวบ้านก็จะตื่นเช้า ตื่นแต่เช้า ก็จะเป็นโดยธรรมชาติ ธรรมชาติก็จะทำให้เราตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา เราก็จะพยายามที่จะปรับตัวเองให้อยู่กับธรรมชาติให้ได้นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนมาก ร้อนจัด น่าจะอยู่ประมาณเกือบ 40 องศาได้ แต่ถ้าเป็นกทม.ก็น่าจะประมาณ 36 37 องศา อยู่ต่างจังหวัดก็จะไม่มีแอร์ นอนห้องพัดลม บ้านก็ยังไม่มีอยู่ ก็ต้องมาอาศัยอยู่ที่บ้านพ่อบ้านแม่ก่อน ช่วงนี้ก็กำลังปรับตัวมาก่อสร้าง ทำฟาร์ม เพื่อที่จะเลี้ยงวัว ก็เป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน สมัยรุ่นคุณพ่อคุณแม่ที่เคยเลี้ยงมาเมื่อก่อนนี้ ก็เคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาส่งลูกเรียนหนังสือ ตอนนี้ก็เราก็จะหวนกลับมา คืนมาสู่ธรรมชาติอีก เพราะการที่เรา ไปอยู่ ใน เมืองกรุงนานๆ มันก็จะ เหนื่อย ทำงาน เพลีย ตื่นเช้ามาทำงาน ตั้งหน้าตั้งตาทำงานอย่างเดียว ใช้ชีวิตวนเวียนวนเวียนอยู่งั้น มันก็จะแตกต่างกับ ชีวิตวิถีบ้านนอก ชีวิตวิถีบ้านนอกเนี่ยเราก็จะ สบายสบาย ไม่ได้กดดันอะไรเท่าไหร่ อยากจะทำก็ทำ ไม่อยากจะทำก็นอน พักผ่อน ถึงเวลาเราก็ ทำงาน เราวันนี้อยากจะทำอะไรเราก็ทำ วันนี้เราอยากจะไปไหนเรา ก็ไป ขอให้มี น้ำมันรถ <laughs> สบายสบาย ก่อนที่จะมีน้ำมันรถก็ต้องมีตังเติมน้ำมันรถก่อนนะครับ การที่จะมาอยู่ ใช้ชีวิตอยู่ตาม ต่างจังหวัดเนี่ยเราจะต้องคิด ให้ดีๆก่อนนะครับว่าเราพร้อม มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่อง ทองเข้ามา เรา คิดว่าเรา จะอยู่แบบธรรมชาติ กินอยู่แบบง่ายๆ กินข้าววันละมื้อสองมื้อ มันก็อยู่ได้ เราก็ กินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน เพราะว่า
8 รหัสลับเปิดประตู
เวลาเรา จะตายเราก็เอาอะไรไปไม่ได้ เราก็ต้อง ทำเท่าที่ทำได้ อย่าไปฝืนตัวเอง ให้มันเหนื่อย ดิ้นรน ให้ตัวเองเหนื่อย พออายุเริ่มเยอะขึ้น การ ใช้ชีวิต มาก็ เกินค่อน ไปบั้นปลายชีวิตคนแล้ว มันก็จะ เริ่มคิดได้แล้วว่าการที่เราใช้ชีวิตแบบ ผ่านไปวันๆเราก็ลอง หันมาย้อนดูว่า ตัวเราเอง ได้ทำอะไรไว้มั่ง บางทีมันก็เหมือน แป๊บๆเดียว ผ่านไปเป็นปีละ เดี๋ยวก็ขึ้นปีใหม่ เดี๋ยวก็ผ่านไป แล้วก็เข้า หน้าร้อนเมษา ผ่านเมษาสงกรานต์เข้าหน้าฝนผ่านมิถุนากรกฎาสิงหา กันยาก็จะเข้าหน้าหนาวไปแล้ว ก็ วนมาถึงปีใหม่อีกแล้ว ชีวิตก็จะวนเวียนวนเวียนอยู่อย่างนี้ การที่เราอยู่ ใช้ชีวิต ให้ อยู่ได้วันหนึ่ง ตื่นเช้าพรุ่งนี้ ตื่นมามีลมหายใจเราก็ต้องสู้ต่อไป แต่ถ้าเรา ไม่มีโอกาสที่จะได้ลืมตา ตื่นขึ้นมาโดยที่เรา นอนหลับไป โดยที่ไม่รู้ตัว เราก็ ไม่รู้เราจะไปไหน ก็ไม่มีใครรู้ คนที่ตายไปแล้วก็ไม่มีใคร กลับมาบอกว่าไปแล้วสบาย หรือว่าไปแล้วมีความทุกข์ การที่เราอยู่ทุกวันนี้เราก็ต้อง ทำให้
เจ้าเว้าบ่นเรื่อยฟังเลย
ดีที่สุด
เรียกว่าสิมานั่งฟังเจ้ายาวเหยียดเป็น10 นาทีบ่เลย
การ
เจ้าเป็นผัก
ที่เราอยู่กับ ชีวิตปัจจุบัน เราจะต้อง อยู่ให้มัน
คนชอบระบายคนชอบระบายแต่ว่า
ให้มันได้
ระบายแล้วลืม
เรามาอยู่ชีวิตกับธรรมชาติเราก็มองเห็นธรรมชาติ มันก็สบายหูสบายตา เห็นวัวเห็นควาย เราก็มีความสุขเห็นวัวเห็นควายกินหญ้า มันก็เป็น ชีวิต ชีวิตหนึ่ง ที่ เขาก็ต้องการ ชีวิตเหมือนคนเรา ต้องการมีชีวิตเหมือนคนเรา อันนี้เราก็ตั้งใจที่จะมา อยู่แล้วก็เราก็จะ เลี้ยง วัว จะได้มากได้น้อย ก็เอาเท่าที่กำลังเรา เอาเท่าที่กำลังเรามี เราก็ไม่ได้เน้นที่จะ ค้าขาย แต่ เน้นเพื่อการ ขยายพันธุ์ ให้มี พันธุ์ วัวที่ ดี แล้วก็ อาจจะทำให้ราคาวัว ดีขึ้น มันก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้ ในอนาคต อันนี้ก็ขับรถไปเรื่อยๆครับ กินลมชมวิว สบายสบาย มา บ้านนอกต่างจังหวัดก็จะ เห็นธรรมชาติหลายๆ อย่าง ที่ต่าง คนต่างหมู่บ้านก็จะวิถีชีวิตแต่ละหมู่บ้านก็อาจ จะไม่ค่อยคล้ายกันเท่าไหร่ แต่ก็มีความ เป็นอยู่ที่เหมือนกันก็คือ ทุกคนก็ต้อง ทำงาน ตามหน้าที่ตัวเอง การที่เรา อยู่ จุดหนึ่งที่ ก็คิดว่ามันทำงานมานานพอสมควร ครับกับอาชีพข้าราชการ ใส่เครื่องแบบ เข้าเวรเช้า แต่งตัว ไปทำงาน ก็คืออาชีพเรา หน้าที่เรา ก็จะต้อง ทำตัวเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เราก็ต้องไปดูแลพี่น้องประชาชน ทุกๆคนในพื้นที่ ที่มีความเดือดร้อน ที่ต้องการให้เรา ช่วยเหลือ การที่เรา อยากจะกลับ มาใช้ชีวิตอยู่กับบ้าน ซึ่ง การทำงาน มันก็อาจจะแตกต่างกัน ก็ ต้องลองดู ว่า เราจะสามารถที่จะ มาทำ ในส่วนหน้างานที่อยู่ ต่างจังหวัด มันจะเหมือนกับ ใน กรุงเทพได้ไหม ซึ่งลักษณะหน้างานอาจ จะ คล้ายกัน แต่ก็จะมีบางส่วนที่อาจจะแตกต่างกันไป ในการทำงาน เราก็ต้องปรับตัว ก็ต้องปรับตัวให้ได้ ก็อาจจะมีเพื่อนใหม่ อาจจะมีเพื่อน พี่น้องที่เรายังไม่ค่อยคุ้นเคย เราก็ต้องปรับตัว ทุกๆที่ทุกๆแห่งที่เรา เปลี่ยน ตัวเองเปลี่ยนแปลง มันก็จะ ทำให้รับสิ่งใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ เข้ามา แม้กระทั่งความคิดของแต่ละบุคคล มันก็จะไม่เหมือนกัน ซึ่งเราเคยอยู่ในกรุงเทพ ในเมืองหลวง การใช้ดำเนินชีวิตของคนเมืองกรุง มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ชีวิตคนต่างจังหวัดมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเราก็เคยอยู่ต่างจังหวัดมาใช้ระยะเวลาในการอยู่ต่างจังหวัดก็ตั้งแต่เกิดจนเรียนจบม.3 ถึงได้เข้าไปอยู่ในตัวเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
เอ๊ะ ล้อรถเป็นอิหยัง
มันอันนี้